OnePlus สิบสาม มาแรงแซงทางโค้งขึ้นอันดับหนึ่งกลุ่มเรือธง AnTuTu เดือนตุลาคม ล่าสุดนี้นะครับ OnePlus สิบสาม ขึ้นแท่นเป็นจ่าฝูง ในการจัดอันดับประสิทธิภาพสมาร์ทโฟนเรือธง AnTuTu ในเดือนตุลาคมเรียบร้อยแล้ว มือถือรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับชิป Snapdragon แปด Elite ซึ่งเป็นชิปแบบ สาม นาโนเมตรตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และสามารถทำคะแนนได้เยอะสุดนะครับก็คือ สองล้านเก้าแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสี่ แซงหน้า iQOO สิบสาม ส่วนที่สามเนี่ยฉิวเฉียดเลยนะครับกับ vivo เอ็กซ์ สองร้อย Pro ที่มากับพร้อมชิปเซตเรือธงอย่างค่าย Dimensity เก้าพันสี่ร้อย ของ MediaTek แต่ที่น่าสนใจนะครับก็คือ Xiaomi สิบห้า Series เนี่ยก็ใช้ Snapdragon แปด Elite เหมือนกัน แต่คะแนนกลับไม่สุดอาจจะต้องรอการปรับจูนเพิ่มเติมและรีดประสิทธิภาพออกมาให้ดีกว่านี้ก็เป็นได้ครับกลับมาที่ OnePlus สิบสามนะครับไม่ได้มีดีแค่ระบบที่ความเร็วเท่านั้น ในส่วนของสเปคอื่นนะครับก็สูงเช่นกัน ไม่ว่าจะมาพร้อมกับจอ สอง เค จอ หกจุดแปดสอง นิ้ว แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์อีกต่างหาก มาพร้อมกับภาพถ่ายที่พรีเมียม โดยนำกล้องของทางโซนี่ปรับแต่งโดย Hasselblad จับคู่กับกล้อง tele ห้าสิบ ล้านพิกเซล สาม เอ็กซ์ และกล้อง ultra wide ห้าสิบ ล้านพิกเซลอีกด้วยแน่นอนว่างานประกอบเนี่ยสวยสะดุดตามากเลยครับ โดยเฉพาะฝาหลังมี สอง วัสดุ คือเซรามิกหรือหนัง กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปดทับหกเก้า จัดว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียวครับ